สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบิน suvannaphum ซึ่งวันนี้ผมได้รับหน้าที่ให้พาทุกๆท่านเดินทางจากสนามบิน suvannaphum ไปยังโรงแรมโคโคเทลที่สุรวงศ์แบบง่ายสุดๆ แบบที่ไม่ต้องฝ่าด่านการจราจรอันขึ้นชื่อในกรุงเทพเลยครับ จะไปยังไงเหรอครับ ตามผมมาเลย ในตอนนี้ผมก็กำลังจะออกเดินทางจากสนามบิน suvannaphum แล้วนะครับ และวิธีที่ง่ายที่สุดที่ผมจะพาทุกท่านเดินทางในวันนี้ ก็แค่ลงลิฟต์หรือบันไดเลื่อนมายังชั้นใต้ดินหรือชั้น B ที่สนามบิน suvannaphum ไปขึ้นรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงค์นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็จะต้องทำการซื้อตั๋วรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงค์ ซึ่งวิธีการซื้อตั๋วก็เหมือนกับการซื้อตั๋วรถไฟฟ้าทั่วๆไปครับ เลือกสถานีหยอดเงินลงในช่องให้พอดี พอเราได้ตั๋วแล้วเราก็จะสามารถเดินไปขึ้นรถเพื่อไปยังสถานีพญาไทได้เลยครับ ซึ่งการเดินทางโดย แอร์พอร์ตลิงค์ นั้นเราก็จะต้องผ่านสถานี suvannaphum ลาดกระบัง บ้านทับช้าง หัวหมาก รามคำแหง มักกะสัน ราชปรารภ และสถานีปลายทางของเราสถานีพญาไทเพื่อเดินทางต่อโดยรถไฟฟ้า BTS ครับ เมื่อเราตรวจเช็คสัมภาระและลงจากรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงค์ ที่สถานีพญาไทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะต้องใช้บันไดเลื่อนเพื่อที่จะเดินลงไปยังทางเชื่อม แอร์พอร์ตลิงค์ กับสถานีรถไฟฟ้า BTS ที่สถานีพญาไทเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS ในการเดินทางต่อไปครับ โดยการซื้อบัตรโดยสารนั้น เราสามารถแลกเหรียญจากเคาน์เตอร์บริการ และนำไปซื้อบัตรโดยสารที่ตู้จำหน่าย เพื่อไปยังสถานีปลายทางของเราในวันนี้ที่สถานีช่องนนทรีครับ เมื่อเราได้บัตรโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องขึ้นบันไดเลื่อนฝั่งเส้นทางที่รถไฟฟ้าจะมุ่งหน้าสู่สถานีแบริ่ง เพื่อไปรอรถไฟฟ้ากันต่อครับ เมื่อรถไฟฟ้ามาถึงแล้ว เราก็จะต้องโดยสารรถไฟฟ้าไปตามเส้นทางมุ่งหน้าแบริ่ง ผ่านสถานีพญาไท ราชเทวี และลงเปลี่ยนขบวนรถ และเปลี่ยนเส้นทางไปยังสายสนามกีฬาแห่งชาติมุ่งหน้าบางหว่าที่สถานีสยาม แต่หากใครไม่ได้รีบร้อนอะไรที่สถานีสยามก็มีแหล่งช้อปปิ้งมากมาย ที่เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักช็อปเลยครับ เมื่อเราเปลี่ยนเส้นทางมุ่งหน้าสู่บางหว่าแล้ว เราก็ต้องผ่านสถานีสยาม ราชดำริ ศาลาแดง สุรศักดิ์ และก็ถึงสถานีปลายทางของเราในวันนี้คือสถานีช่องนนทรีครับ เมื่อมาถึงสถานีช่องนนทรีแล้ว การเดินทางไปยังโรงแรมโคโคเทลนั้นก็แสนจะง่ายครับ ซึ่งในวันนี้ผมเลือกใช้การเดินเท้าเพื่อไปยังโรงแรมครับ เพราะว่าโรงแรมอยู่ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าแค่ประมาณ 800 เมตรเองครับ โดยที่เรานั้นจะออกจากสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีที่ทางออกที่ 3 เดินลงบันไดรถไฟฟ้ามาแล้วเดินตรงตามถนนนราธิวาสราชนครินทร์อย่างเดียวเลยครับ ผ่านแยกถนนสีลมก็ข้ามถนนมาเดินตรงต่อมายังแยกถนนสุรวงศ์ครับ จากนั้นเลี้ยวซ้ายที่ถนนสุรวงศ์เดินต่อมาจนเจอแยกถนนเดโช ข้ามถนนมาก็เจอโรงแรมโคโคเทลอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ การเดินทางจากสนามบิน suvannaphum มายังโรงแรมของเราในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ใช้เวลาแค่ประมาณไม่เกิน 1 ชั่วโมงเลยครับ ง่ายขนาดนี้ขอบอกเลยว่าใครๆก็มาได้ครับ ส่วนในวันนี้ผมต้องขอตัวแล้วครับ เดินทางมาทั้งวันขออนุญาตเข้าพักที่โคโคเทลก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ